สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้อยู่ที่ศาลากลางนะครับจังหวัดชลบุรีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ โรงแรม นะครับอยู่ที่โรงแรมนะครับ ก็ เอฟ ซี แนะนำมาในไลฟ์สดนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ โรงแรมนี้นะครับอยู่ใกล้กับศาลากลางเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้น นะครับ แล้วก็ห้องดีนะสะอาดดี นะครับห้องนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะครับทุกท่าน ครับอันนี้เป็นข้างนอกนะครับทุกคนนะครับเป็นข้างนอก นี่นะครับ อ่าเราก็เปิดไปข้างใน ปึ๊บ ปิดประตู โอเคทุกคน นี่นะครับห้องกว้าง นะครับกว้างไหมทุกคนกว้างไหมนี่ครับโอ้โหกว้างแท้ กว้างจริงๆอ่ะนะครับเนี่ย โหนะครับนอนได้อย่างสบายเลย นี่ครับอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับที่จะ ใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงนะครับนี่ก็เปิดประตูออกมาเนาะนะครับ นี่ครับทุกคน ที่นอนนะครับ ที่นอนดีมากเลย แล้วก็มีเนื้อที่ตรงนี้อีกโอ้โหนะ ถ้าสมมุติว่าเอาเตียง อันนี้อีกหนึ่งอันเนี่ยใส่กันได้เลยนะเป็นเป็นเป็นสี่คนก็ได้นะจริงๆห้องนี้เนี่ย นะครับอันนี้มีม่าน เปิดออกไปได้เห็นข้างนอกอย่างนี้เลยนะครับดูวิวนะครับว้าว วิวสวยแท้นะครับวิวบ้านใครไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าอะไรยังไงมันคืออะไรนะนะครับนี่ครับทุกคน นี่คือวิวข้างนอกนะครับ สวยงามอารามทา นี่ครับไฟไฟหัวเตียงนะครับ เตียงนอน โอเค ก็นุ่มดีแต่ว่าไม่ถึงกับนุ่มมากนะครับ ไม่ใช่สปริงครับเป็นเตียงนอนธรรมดานะครับแต่ก็ ผมชอบผ้าห่มนะครับผ้าห่มมันผืนใหญ่ นะครับผ้าห่มผืนนี้นอนสบายดีเนาะ นะครับ นี่ทุกคนครับ แอร์เย็นมากเลยครับทุกคนนะครับแอร์เย็นมากเลย ไอ้ตรงนั้นก็มีที่นั่งนะครับมีกระจกให้ด้วยผ้าขนหนู แชมพูสบู่นะครับมีครบนะครับ ห้องนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคืนทุกคนไม่ไกลครับ ถ้าจะมาเที่ยวก็ เดี๋ยวเราจะจำชื่อโรงแรมไว้นะทุกคนเห็นไหม นี่ นะครับผมถ่ายจากอีกมุมหนึ่งนะครับนี่นะครับ เป็นไงนะครับ ก็ วันนี้ยอมรับว่าง่วงนอนมากเพราะว่านอนแค่ประมาณสามชั่วโมงเองนะครับแต่ก็เอาเถอะครับ จะเก็บแรงเอาไว้นอนคืนนี้เยอะๆเลยนะครับทุกท่าน และนี่ก็คือห้องของค่ำคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้พ่อแม่ครับพี่จองสองวัน นะครับจองสองวันเนาะ นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ นะครับพาไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะอาบน้ำแล้ว นะครับ โอ้นี่ครับกระจก อืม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 นี่กระจกนะครับ อืม มาถึงผมก็เข้าห้องน้ำก่อนเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย มีไอ้นี่ครับ นี่ที่อาบน้ำ ก็ใส่แขวนผ้าขนหนูนะครับ เนี่ยเปิดฝักบัวแล้วก็อาบนะครับอาบน้ำนะทุกคน นี่จะมีผ้าม่านกั้นด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องสุขาก็คือห้องเดียวกัน นะครับอ่ะห้องเดียวกันห้องน้ำในตัว นะครับห้องน้ำในตัว ปึ๊บ เอ่อห้องมันมีอยู่สามชั้นนะทุกคนสามชั้น อันนี้ที่ผมอยู่อ่ะเป็นชั้นที่สาม นะครับเป็นชั้นที่สามนะครับ ไอเนี่ยมันมันเป็นระเบียงนอกนะทุกคนนะ ถ้าจะออกไปก็ออกได้ แต่ร้อน ปึ๊บโอ้โหแสงเยอะเลย นี่ครับทุกคนร้อนจริงนะ นะครับถึงบอกว่าอากาศข้างนอกอ่ะมันไม่เหมือนข้างในนะครับที่เราปรับแอร์เย็นๆนอนนะครับ นี่นะครับทุกคน เป็นระเบียงเรา ตากผ้าหรือทำอะไรก็ได้นะครับโอเคนะ พื้นฐานมันน่าจะเอ่อเป็นห้องเช่ามาก่อนหรือเปล่า ห้องเช่าอะไรสักอย่างอพาร์ตเมนต์หรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะครับ เนี่ยข้างนอกร้อนผมก็เลยเปิดแค่ม่านนะครับเนี่ยเราส่องจาก ข้างในก็ได้นะครับส่องจากข้างในก็ได้เนาะ นะครับ อืม นะครับห้องนอนในค่ำคืนนี้นะครับแมงกะบี้ นะครับก็จะได้นอนพักผ่อนนะครับ อืมที่นอนเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองนอนก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวลองไปนอนก่อนนะครับ โอ้โห สบายจังเลย นะครับทุกคน โอ้ยโห โหหาวหาวจริงนะเนี่ยนะครับไม่มีหมอนข้างทุกคนอันนี้อันนี้เป็นหมอนข้างก็ได้ อืมคนไม่มีคู่เนาะก็ต้องนอนกอดคนเดียวนะครับ อยากมีคู่จังเลย จะได้นอนกอดนะทุกคนนะครับอืมอืม อ่า ถ้าถ้านิ่งอย่างนี้ประมาณสักอีกสักพักแล้วผมผมเนี่ยหลับเลยนะทุกคนนะ นะครับอืม อ๋อคืนนี้ก็จะนอนหลับสบายสบายนะครับแต่ว่าช่วงบ่าย นะครับจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวทะเลนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันงานแล้วมันมีโอกาส มันมันค่อนข้างยากครับนะก็ เราหาโอกาสตรงนี้ไปเที่ยวทะเลนะครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ การนอนมันคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทุกท่านครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับวันนี้ผมนอนไม่พอเนาะ นะครับเดี๋ยวต้องจัดกาแฟนะเนี่ยนะครับนะ เออ อ๋อ สบายจริงทุกคนนะครับสบายมากเลยนะครับทุกท่านนะครับ ชิลๆสบายๆนะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บพลังให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะไปถ่ายน้องต้นข้าวนะครับทุกคน สบายจังเลย เนี่ยครับเราทำ YouTube ด้วยมาเที่ยวด้วยนะครับ มาเที่ยวด้วยในตัวแต่ว่ามันมีความเหนื่อยนะทุกคนนะ นะครับก็ต้องบอกว่ามันมันมีความเหนื่อยมากนะครับเพราะว่ามันต้องนอนดึกบางทีเราอดหลับอดนอน เดินทางบ้างอะไรบ้างอะเนาะ นะครับ ก็นะครับผมได้คุยกับคุณพลวัฒน์นะนะเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขามารับ เพราะว่าเขาน่าอยู่อยู่ในเมืองนี่แหละเดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูห้องรีวิวห้องให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไป คลิปน้ำทะเลนะครับทุกท่าน อ่ะทุกคนครับคลิปนี้ก็มันก็ไม่ยาวมากนะครับก็จะได้ทำเวลาจะได้อาบน้ำแล้วก็ โทรให้คุณพลวัฒน์มารับนะครับไปที่ทะเลนะครับแต่จะเป็น ทะเลที่ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยรู้กันนะครับ ระหว่างเดินทางก็จะไลฟ์สดไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับไปแล้ว